เราจะมาติดตามหุ้นเด็ดโค้งท้ายปีนะคะ จากนักวิเคราะห์หลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ขึ้นเวทีจับสัญญาณหุ้นไทยหลังโควิด
ใช่ค่ะ
แน่นอนว่าคุณนินาวันนี้อยู่กับเราด้วย
ใช่ค่ะก็ต้องบอกว่าขอสวัสดีคุณผู้ชมนะคะเข้ามาพูดคุยในช่วงของหุ้นเนี่ยก็
ครับ
ค่ะ
แน่นอนว่าคันปากอยากจะคุยด้วย <laughs> อยากจะมาเมาด้วยเพราะว่าบรรดากูรูนักวิเคราะห์ที่ไปขึ้นเวทีนะคือต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นคุณสุกิจอุดมศิริกุลกรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยบล.ไทยพาณิชย์จำกัด
ครับ
ค่ะ
คุณกิตพลไพรไพศาลกิจผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์และนักกลยุทธ์บริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เค เหียนประเทศไทยมีมุมมองคล้ายๆกันว่าตอนนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะร่วงมากกว่าจะรุ่ง
อ้าว
อ้าวก็มันมีสัญญาณมาชัดเจนอะเศรษฐกิจมันไตรมาสสามมันยังไม่ฟื้น
เศรษฐกิจไม่ดี
ค่ะใช่
แล้วไหนจะมาตรการเนี่ยคือรัฐบาลเนี่ยยังไม่ออกมาตรการเลยดังนั้นคนรอจับตาดูอยู่ว่าจะเป๊ะปังขนาดไหนว่ามาตรการ
อืม
อืม
ชุดนี้ชุดใหญ่กับครม.ชุดใหม่ดังนั้นตลาดหุ้นมากสุดเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย จุดก็เยอะแล้ว ต่ำสุดเนี่ยคือหลุด หนึ่งพันสามร้อย จุดมีโอกาสสูงมาก
แต่ว่าเพราะฉะนั้นในแง่ของการลงทุนเนี่ยต้องคัดเลือกเป็นตัวตัวไป
อืม
ใช่ค่ะอือคือเจอ
เออมีคำแนะนำไหมคุณสุกิจมีคำแนะนำไหม
มีค่ะคือ sector ไหนที่อยู่รอดได้อยู่รอดได้หมายถึงว่าคือมันยังมีกำไรแม้ว่าไม่ได้เติบโตสูงแต่มีช่องทางในการทำกำไรและมีโอกาสที่จะฟื้นได้เร็วกว่าคนอื่นถ้าเกิดเศรษฐกิจ
อ่า
อืม
มาจริงๆแน่นอนหนีไม่พ้นอาหารต้องกินต้อง
ค่ะ
อ๋อ
ใช้
ปัจจัยสี่ไง
อันนี้ปัจจัยสี่โรงพยาบาลเมื่อวานเราคุยกับผู้บริหารก็ส่งสัญญาณชัดเจนถ้าถ้าเปิดประเทศให้ต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวหรือว่ามีการส่งต่อนักท่อง
ค่ะ
ครับ
เที่ยวเรื่องของการรักษาพยาบาลต้องดูแลเรื่องสุขภาพสาธารณสุขด้วยนะ
ค่ะ
อืม
ก็จะทำให้รายได้เขาดีขึ้น
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะ จากทั้งสองท่านเลยนะคะคุณสุกิจอุดมศิริกุลและคุณกิตพลภัยไพศาลกิจค่ะ
ค่ะ
คำถามเดียวกันฮะตัวไหนเพราะว่า downside มองต่ำ downside แค่หนึ่งสองแปดศูนย์แล้วก็ upside มีตัวไหนน่าสนใจครับ
ครับ คือผมผมคงเลือกหุ้นที่ค่อนข้างจะจะ defensive หน่อยเพราะว่าผมผมยังคิดว่าเรายังอยู่ในช่วงที่มีความไม่แน่นอนนะครับ
ครับ อ่า
เราก็เลือกหุ้นที่เป็น domestic play มากหน่อย
ครับ
นะครับ เพราะว่าการท่องเที่ยวก็เพิ่งเริ่มต้นเอง ซึ่งซึ่งก็ยังมีความเสี่ยงนะครับ
ครับ
แล้วก็ดูหุ้นที่ราคายังไม่แพงมากนะครับอันนี้คือคือ
ครับ
criteria ในการเลือกนะครับ ตัวตัวแรกเนี่ยผมอยากจะเรียนว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูเนี่ย sector หนึ่งที่เป็น winner ชัดเจนในรอบนี้คือธุรกิจอาหารนะครับ ผม
ตัวไหนนะฮะ
ธุรกิจอาหารอ่า
ธุรกิจอาหาร
ธุรกิจอาหาร ซึ่งหุ้นที่ผมจะเลือกวันนี้คือหุ้นของ จี เอฟ พี ที คือคือที่ที่เลือก จี เอฟ พี ที เพราะหนึ่งเนี่ยจริงๆ ปีนี้เป็นปีที่แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าปีนี้หุ้นตัวนี้ให้ผลตอบแทนเป็นบวกนะฮะ ไม่ได้เป็นลบคือคือเข้าเกณฑ์ที่ผมบอกว่าตอนแรกคือมันเป็น
ครับ
winner ด้วยนะครับ เเรากำลังเห็นราคา หมูเนี่ยแพงขึ้นใช่ไหมฮะราคาไก่เนี่ยผมคิดว่าก็กำลังจะแพงขึ้นเหมือนกันนะครับ วัตถุดิบเนี่ยไม่ได้แพงขึ้นมาก
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนนี้จริงๆก็อาจจะพยายาม ลุ้นอยู่ว่าเราจะได้ประโยชน์หรือเปล่าด้วยจากเรื่องของไก่ที่อาจจะหายไป เพราะว่าตอนนี้เนี่ยประเทศใหญ่ๆที่เขาเลี้ยงไก่กันในตะวันอเมริกาใต้อะไรต่างๆก็ติดโควิดค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ถือเป็น
ครับ
upside แล้วกันเราคงไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องเรื่องที่ต้องมาซีเรียสมากแต่ก็เป็น upside นะครับก็จะเป็นตัวแรกคือตัวของ
อืม
จี เอฟ พี ที นะครับ ตัวที่สองเนี่ยก็คือเป็นธุรกิจโรงพยาบาล ซึ่งสำหรับผมผมคิดว่าธุรกิจโรงพยาบาลเนี่ยมันมันกลายเป็นธุรกิจที่โดนผลกระทบจากโควิด อย่างไม่น่าเชื่อเหมือนกัน
ครับ
ทั้งๆที่จริงๆใน long term เนี่ยก็เป็นธุรกิจที่ควรจะเป็น megatrend เป็นธุรกิจที่เติบโตได้
อืม
ดูราคาหุ้นโรงพยาบาลเนี่ยยังไม่ได้เป็นบวก
ครับลงมาเกือบทุกตัวเลยฮะ
ในขณะ ใช่ในขณะที่ในขณะที่แนวโน้มธุรกิจจริงๆเนี่ยมันควรจะบวกกว่านี้ในความรู้สึกของเราแต่ว่าแน่นอนฮะงบ
อืม
คิว สอง มันออกมาแล้วมันเฉลยออกมาแล้วว่าน่าจะเป็นงบที่ที่แย่ที่สุดนะครับสิ่งที่โฟกัสของโรงพยาบาลเนี่ยเลือกตัวของตัว บี ซี เอช นะครับเหตุผลที่เลือก บี ซี เอช ก็เพราะว่าลูกค้าไทยเยอะ นะครับลูกค้าไทยลูกค้าประกันสังคมเยอะ
ครับ
นะครับลูกค้าต่างประเทศเนี่ยไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ครับ
นะครับถ้าจะเยอะก็อาจจะเป็นลูกค้าทาง ซี แอล เอ็ม วี นะซึ่งก็เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ว่ารัฐบาลจะปล่อยเข้ามาให้ได้เพราะเป็นพื้นที่สีเขียว
อ่า ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าด้วยการพึ่งพาลูกค้าในประเทศที่เริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ
คงจะเป็นผลบวกกับเขามากกว่าโรงพยาบาลอื่นในช่วงในช่วงที่เหลือของปีนี้ซึ่ง โรงพยาบาลอื่นอาจจะต้องลุ้นเพิ่มขึ้นเพราะว่าก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้ามาได้มากน้อยแค่ไหนซึ่งปัจจุบันผมได้ยินว่าเข้ามาสองร้อยคนเอง
ครับอ๋อ
นะจากที่บอกว่าต้องต้องเข้ามาประมาณเดือนละเท่าไหร่ฮะไตรมาสละสามหมื่นเอ้ยเดือนละสามหมื่นใช่ไหมตอนนี้เข้ามาได้ไม่กี่ร้อยคนเพราะฉะนั้นมันยังค่อนข้างไกล
อ่าอ่าอ่า ครับ
ผมผมพยายามจะเรียนว่าผมไม่ค่อยอยากจะใช้ความหวังเป็นกลยุทธ์
ครับ
คือเราหวังด้วยด้วยจะมันจะเกิดเออมันมันไม่น่าจะโอเคสำหรับในช่วงเวลานี้นะครับก็เอาอะไรที่ชัวร์ๆไว้ก่อนแล้วก็หุ้นไม่แพง
คือโฮปไปเรื่อยๆ ถามเดียวกันครับ
ครับเรามองธีมการลงทุนอันที่หนึ่งเนี่ยเป็นพวกหุ้นในกลุ่มที่มีการเติบโตแท้จริงของผลประกอบการนะครับ
ครับ
ถ้ามาดูแล้วปีนี้ในกลุ่มที่มีผลประกอบการเติบโตแท้จริงเนี่ยจะมีหนึ่งก็คือกลุ่มเกษตร โดยเฉพาะกลุ่มพวกยางนะครับอันที่สองก็คือกลุ่มอาหาร อันที่สามจริงๆเป็นกลุ่มหนึ่งที่เหลือ
อืม
analyst ในตลาดดูน้อยมาก คือหุ้นในกลุ่มประกันภัยนะครับ ต้องย้ำต้องย้ำนะครับว่าเป็นประกันภัยไม่ใช่ประกันชีวิตนะครับ
ครับ
ในภาพของตัวกลุ่มถุงมือยางนะครับความเห็นเหมือนกับพี่เทิดก็คือว่าในเชิงของการเก็งกำไรน่าสนใจนะครับถ้าเรามองประมาณการกำไรของตัว เอส ที จี ที ที่ประมาณสัก สี่พันห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งต้องถือว่าวันนี้ conservative มากนะครับ
อืม
โอกาสที่ตัวเลขนี้จะขึ้นไปถึงระดับใกล้ๆ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ล้านเนี่ยมีความเป็นไปได้ แต่สมมุติว่าเราใช้ตัวเลขสัก สี่พันห้าร้อย ล้าน แล้วก็มอง พี อี ยี่สิบถึงสามสิบ เท่าในการเก็งกำไรเนี่ย
ครับ
กรอบของถุงมือยาง เอส ที จี ที จะอยู่ที่ หกสิบสามถึงเก้าสิบสี่ นะครับ
โอ้กว้างเหมือนกันนะคุณกิตพงศ์หกสิบสามถึงเก้าสิบสี่
ใช่แต่ว่าในภาพนี้ที่เราให้ที่เราให้กับนักลงทุนก็คือในวันที่เราเห็นมันลงมาต่ำเจ็ดสิบนะครับเราก็แนะนำนักลงทุนว่าเป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้าเก็งกำไร
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันขึ้นไปแถวเก้าสิบเราก็พยายามแตะแตะมือนักลงทุนว่าเฮ้ยอย่าอย่ารีบร้อนมากนักนะครับ
อ๋อพูดง่ายๆคือเมื่อไหร่ที่มันมีข่าวเรื่องวัคซีนแล้วมันตกมาใกล้ๆหกสิบสามเนี่ยให้ซื้อ
คือต่ำเจ็ดสิบผมก็คิดว่าเป็นระดับที่สามารถบริหารความเสี่ยงในการเก็งกำไรได้ครับใช่ครับแต่ที่สุดแล้วเนื่องจากว่าประมาณการกำไรของเขาเนี่ยอย่างที่พี่เทิดก็บอกว่าไตรมาสสามเนี่ยกำไรมันจะมีการปรับราคาขายขึ้นมาเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าโอกาสทะลุเก้าสิบถ้ามันจะมีเนี่ยก็คือด้วยผลประกอบการไตรมาสสามแต่ว่าตราบใดที่ยังไม่ได้เห็นผลประกอบการออกมาดีจริงๆนะครับผมก็คิดว่าเก็งกำไรในกรอบที่
ครับ ครับ
หกสิบถึงเจ็ดสิบ เอ่อ หกสิบถึงเก้าสิบนะครับก็น่าจะ conservative แล้วนะครับ
ครับ
ในกลุ่มที่สองก็คือในกลุ่มที่เห็นการเติบโตก็คือกลุ่มอาหารนะครับต้องบอกว่าภาพอาหารเนี่ยเป็นธีมที่ดีจริงๆนะครับแล้วก็มีหุ้นตัวหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วผมคิดว่ามันมีโอกาสที่จะไปได้มากกว่าที่ตลาดหรือนักวิเคราะห์เนี่ยประเมินราคาเหมาะสมทางพื้นฐานไว้ก็คือตัวของทางด้าน ซี พี เอฟ นะครับ ซี พี เอฟ เนี่ยปีนี้กำไรน่าจะทำ New High นะครับถ้าเราไปดู High เดิมของ ซี พี เอฟ ในปี สองพันสิบสอง ซึ่ง
ครับ
ปีนั้นขึ้นไปได้ถึง สี่สิบสองบาทเจ็ดสิบห้า นะครับวันนี้ยังอยู่แถว สามสิบสาม บาทเท่านั้นเองนะครับคำถามคือเอ้ยทำไมมันถึงไม่ไปไหนนะครับผมคิดว่าเหตุผลหนึ่งที่ไม่ไปไหนเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่มันมีความอิลุงตุงนางระหว่างตัว
อืม
ซี พี ออล ซี พี เอฟ แล้วก็ตัว ซี พี จี นะครับดีล Tesco Lotus ที่ซื้อเข้ามาตรงนี้เนี่ยมันมีคำถามว่าเอ๊ะมันจะ trigger ให้จะต้องเกิดการเพิ่มทุนในตัว ซี พี ออล หรือเปล่า แล้วถ้า trigger การเพิ่มทุนใน ซี พี ออล เนี่ย ซี พี เอฟ จะเป็นยังไงไหมจะต้องดึงเงินบางส่วนมาเพิ่มทุน ซี พี ออล ได้หรือเปล่า ซึ่งถ้าดูแล้วเราคิดว่าน่าที่จะไม่ต้องเพิ่มทุนนะครับแต่ตราบใดที่ภาพนี้ยังไม่เคลียร์นะครับตัวของ
ครับ
ซี พี เอฟ เองก็จะมี overhang บางอย่าง ซึ่งเราคิดว่าเรื่องนี้น่าที่จะเคลียร์ได้ถามว่ามันน่าสนใจเพราะว่าหนึ่งราคาเนื้อสัตว์ในประเทศและก็ในต่างประเทศทั้งที่จีนที่เวียดนามเนี่ยสูงมากนะครับราคาหมูในเวียดนามถ้าใครเคยดูปีที่ ซี พี เอฟ แย่ๆสองปีที่แล้วเนี่ยอยู่ประมาณกิโลละสามสิบบาทนะครับวันนี้กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบโดยที่ยังไม่ทันยังเป็นหมูเป็นๆยังไม่ทันเชือดเลยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วต้องถือว่าดีมากที่สำคัญกว่านั้นก็คือกลุ่มนี้เนี่ยต้นทุนในการผลิตขึ้นอยู่กับพวกกากถั่วเหลืองนะครับพวก
ครับ
ข้าวโพดซึ่งต้องถือว่าราคาค่อนข้างจะนิ่งเพราะฉะนั้นกำไรของตัว ซี พี เอฟ เนี่ยผมคิดว่าภาพนี้เป็นภาพที่ดีมากๆนะครับก็มองว่าตลาดให้ราคาเหมาะสมกันอยู่ที่ประมาณ
ครับ
ค่ะนี่ก็คือช่วงหุ้นเด็ดโค้งท้ายปีนะคะให้คุณผู้ชมได้เก็บข้อมูลกันไปสำหรับการลงทุนในช่วงที่เหลือของปีนี้นะคะ